กิจกรรมบำบัดเนี่ยถ้าในภาษาอังกฤษนะคะมันจะใช้คำว่า occupational therapy เนาะไม่ได้ใช้คำว่า activity อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคำว่ากิจกรรมในที่นี้จริงๆมันหมายถึงกิจกรรมการดำเนินชีวิตนะคะของคนในทุกวัยทุกเพศอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวจะค่อยๆไปว่ากิจกรรมการดำเนินชีวิตในมุมมองของ OT หมายถึงอะไรเนาะ นิยามของคำว่ากิจกรรมบำบัดอะค่ะมันหมายถึงการกระทำกับความสามารถของบุคคลที่มีความบกพร่องเนาะซึ่งทั้งทางด้านร่างกายจิตใจการเรียนรู้นะคะการพัฒนาเกี่ยวกับเด็กโดยที่ดังนั้นน่ะทางคำนิยามเนี่ยกิจกรรมบำบัดจะไม่ได้ทำงานเฉพาะกับเด็กอย่างเดียวจะกับผู้รับบริการฝ่ายกายก็ได้ผู้ใหญ่อะค่ะเช่นสโตรก TBI อะไรอย่างเงี้ยค่ะทางด้านจิตใจก็ได้เช่นกลุ่ม คนไข้จิตเวชอย่างเงี้ยค่ะ ในผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะที่มีภาวะอัลไซเมอร์ความจำอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ในเด็กนะคะในเด็กจะค่อนข้างชัดเจนคนจะรู้จัก OT ในเด็กเยอะกว่างานด้านอื่นๆเนาะแล้วก็กระบวนการที่ OT ใช้อะค่ะเราทำได้ตั้งแต่การตรวจประเมินเนาะส่งเสริมบำบัดไปจนถึงการฟื้นฟูเลยดังนั้นงานของเราทำได้ตั้งแต่เชิงรุกไปจนถึงเชิงรับอะค่ะ รักษาด้วยแล้วก็เป็นเชิงรุกการให้คำแนะนำการให้การป้องกันไปก่อนแบบนี้ค่ะก็ได้เนาะโดยที่เครื่องมือหรืออุปกรณ์หลักของเราเนาะ OT ไม่ได้ใช้ยาหรือผ่าตัดเหมือนคุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะใช้กิจกรรมค่ะในการฝึกหรือการช่วยเหลือเขาเนาะโดยที่OT จะมีการวิเคราะห์กิจกรรมค่ะแล้วก็วิเคราะห์ ปัจจัยในส่วนของบุคคลนะคะแล้วก็มา analyze แล้วก็มาสังเคราะห์กิจกรรมที่เราคิดว่าจะแมทช์กับเขาจะเหมาะกับเขาแล้วก็มาใช้เพื่อการบำบัดรักษา เนาะประมาณนี้นะคะนี่คือนิยามของคำว่ากิจกรรมบำบัดค่ะ ทีนี้คนที่จะทำกิจกรรมบำบัดได้คือใครเนาะก็จะเป็นนักกิจกรรมบำบัดค่ะหรือว่า occupational therapist เนาะซึ่ง นักกิจกรรมบำบัดก็จะต้องเป็นบุคคลนะคะที่เรียนจบเนาะในหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชากิจกรรมบำบัดโดยเฉพาะมานะคะแล้วก็ถึงค่อยมาสอบใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะสาขากิจกรรมบำบัดนะคะถึงจะสามารถที่จะปฏิบัติงานแล้วก็ทำงานในหน้าที่ของการเป็นนักกิจกรรมบำบัดได้อย่างถูกต้องนะคะ ทีนี้ในปัจจุบันมันอาจจะยังมีความคลาดเคลื่อนเนาะด้วยความที่นักกิจกรรมบำบัดอาจจะยังน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะคนทั่วไปอาจจะยังงงว่านักกิจกรรมบำบัดคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะยังมีบางที่ในความไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ใช้กิจกรรมเพื่อการเล่นกับเด็กแล้วก็บางครั้งเขาก็จะเผลอเนาะใช้คำว่าเป็นกิจกรรมบำบัดเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นกรณีแบบนั้นอาจจะไม่ใช่เป็นนักกิจกรรมบำบัด จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะถ้าตามนิยามและความถูกต้องก็จะต้องเป็นแบบนี้เนาะจะต้องเรียนจบสาขานี้มาแล้วก็ต้องมีใบประกอบโรคศิลป์ด้วยไม่งั้นก็ทำงานไม่ได้อยู่ดีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็อย่างที่บอกว่า ตอนนี้ค่ะจะมีแค่3สถาบันเท่านั้นนะคะที่กำลังเปิดซึ่งเราก็หวังว่าอนาคตจะมีที่อื่นๆเพิ่มขึ้นเนาะเพื่อให้มีนักกิจกรรมบำบัดเนี่ยเพียงพอกับประชากรกับกลุ่มคนป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ตอนนี้ก็มีที่มชนะคะมหิดลแล้วก็มสวค่ะข้างหน้าอนาคตข้างหน้าก็น่าจะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทีนี้ในนักกิจกรรมบำบัดอะค่ะตอนที่เรียนเนาะเราจะเรียนทั้ง4ฝ่ายหมายถึงในการให้บริการนะคะเราจะดูเรียนในทุกคนไข้ทุกประเภทค่ะก็คือเรียนทั้งหมดเนาะเราก็จะมีเรียนหลักการทางกิจกรรมบำบัดค่ะเราจะต้องเรียนความรู้พื้นฐานทางวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์พัฒนาการจิตวิทยาเนาะ ที่ค่อนข้างหลากหลาย ergonomic อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียนเยอะมากแต่ว่าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องมีความเป็นศิลปะ <laughs> เราอยู่ในตัวเพราะว่ากระบวนการรักษาของเราเราใช้เรื่องของกิจกรรมเราดูแลเรื่องของ emotion เรื่องของจิตใจด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะใช้ สิ่งที่เรียกว่าการวิเคราะห์แล้วก็การออกแบบกิจกรรมที่ match กับปัญหาแล้วก็ วิเคราะห์มาแล้วว่ามันสามารถที่จะ improve ความสามารถใน component ย่อยๆในแต่ละด้านของคนไข้คนนั้นได้เนี่ยค่ะ แล้วก็กลุ่มคนไข้ของเราก็อย่างที่บอกว่าจะมีทั้งฝ่ายกายเนาะคนไข้ผู้ใหญ่ stroke TBI hand injury อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ผู้รับบริการเด็กนะคะแล้วก็ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้รับบริการฝ่ายจิตด้วยนะคะ ทีนี้ในคำว่ากิจกรรมการดำเนินชีวิตหรือ ในมุมมองของนักกิจกรรมบำบัดเนี่ยหมายถึงกิจกรรมอะไรก็ตามค่ะที่บุคคลทำเป็นประจำเป็นกิจวัตรเป็นสิ่งที่มันสำคัญเป็นสิ่งที่เขาให้ความหมาย ถ้าเขาไม่ได้ทำเขารู้สึกชีวิตเขาแย่หรือถ้าเขาไม่ได้ทำเขารู้สึกไม่ happy อย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็นับเป็น meaningful activity ของเขาเหมือนกันซึ่งเราให้ความสำคัญเช่นกันเงี้ยค่ะ ทีนี้พอบุคคลที่เขาสามารถทำกิจกรรมการดำเนินชีวิตอย่างที่เขาต้องการได้เราจะเรียกว่า occupational performance หรือความสามารถในการทำกิจกรรมของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ อย่างที่บอกว่า OT มองเรื่องของกิจกรรมการดำเนินชีวิตเป็นสำคัญเรา ไม่ได้รักษาอาการเจ็บป่วยอย่างเช่นนะคะหมายถึงว่า คนไข้สมมุติว่าเขาแบบ TBI มาอย่างเงี้ยค่ะอุบัติเหตุมาคุณหมออาจจะรักษาจนเขาพ้นขีดอันตรายละแผลของเขาหายแล้วแต่ เขาอาจจะยังมีความหลงเหลือความผิดปกติหรือความพิการ ติดตัวเขาไปอย่างเงี้ยค่ะเรา OT เนี่ยเราอาจจะไม่ได้รักษาแผลนั้นให้หายมันไม่มีทางหายแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่เราจะมองว่าเขาจะกลับไปใช้ชีวิตของเขาอย่างไรให้ มีความเป็นปกติ แล้วก็มีความสุขได้อย่างเงี้ยค่ะเนาะทีนี้ในกิจกรรมการดำเนินชีวิตเนี่ย OT จะมองค่อนข้างครอบคลุมในความเป็นมนุษย์หนึ่งคนอย่างเงี้ยค่ะ หลักๆเลยเราก็จะดูเรื่องของ ADL กิจวัตรประจำวันของเขาว่าเขากลับไปแล้วเนี่ยเขาสามารถดูแลตัวเองทำกิจวัตรประจำวันพื้นฐานได้ไหม อะไรที่ limit ให้เขาทำไม่ได้ เราจะเข้าไปช่วยแก้ไขตรงนั้นเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นการฝึก component ย่อยๆ ไปแก้ไข กล้ามเนื้อไปแก้ไขรูปแบบการเคลื่อนไหวการฝึกซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมไปถึงการให้อุปกรณ์ช่วย ถ้าเขามีความพิการแล้วเขาไม่สามารถทำได้เต็มที่แล้วโอเค เราจะมีการดัดแปลงอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยค่ะเพื่อให้เขายังสามารถดำรงชีวิตด้วยตัวเองได้ เราเชื่อว่าคนเราอะค่ะ มนุษย์อะมีความเป็นต้องการจะ independent เนาะเราคงไม่ happy ถ้าเราต้องตื่นเช้ามาแล้วต้องให้คนอื่นแปรงฟันให้เราทุกเช้าอย่างเงี้ยค่ะ เราคงไม่มีความสุขเนาะดังนั้นการทำให้บุคคลมีความ independent ได้เขาจะรู้สึก happy มีความสุขมีรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองเนาะเราจะให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีก กิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นพวก IADL นะคะ ที่เรียกว่า IADL ก็คือพวกกิจวัตรประจำวันขั้นสูง เช่นการต้องใช้รถสาธารณะ การต้องขับรถ การทำอาหาร การดูแลตัวเอง health management เนาะ เช่น การนอนหลับพักผ่อน ปัญหาเรื่องของการนอนอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องของ education เนี่ยจะค่อนข้างให้ความสำคัญเยอะในเด็กเนาะ เราจะเจอเยอะอย่างเช่นเด็กสมาธิสั้น เขาอาจจะมี IQ ที่ดี มีความเข้าใจที่ดี แต่ควบคุมตัวเองไม่ได้ ทำให้ส่งผลกระทบต่อการเรียนของเขาอะไรเงี้ยค่ะ เด็กในหลาย ๆ กลุ่มเนาะก็จะต้องให้ความสำคัญกับ education ค่ะ work ค่ะ play การเล่นเนาะโดยเฉพาะการเล่นก็จะเป็นส่วนสำคัญในเด็กใช่ไหมคะ เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ Leisure ค่ะ ก็คือกิจกรรมยามว่างของผู้ใหญ่เนาะ เรามองว่ามนุษย์ ไม่ได้มี มุมมองด้านเดียวในการใช้ชีวิตอะค่ะเขาจะต้องมีมุมมองที่หลายหลายหลายหลากหลายมุมเนาะดังนั้นกิจกรรมยามว่างที่ดูเหมือน ไร้สาระหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ามันขาดหายไปแล้วเขาไม่มีความสุขหรือเขาไม่สามารถทำอย่างที่เขาต้องการได้นั่นก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะแล้วก็อีก part หนึ่งก็จะเป็น social participation ค่ะเพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม เนาะมนุษย์ต้องมีการปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นค่ะดังนั้นเมื่อไหร่ที่เกิดปัญหาเรื่องนี้เขาก็จะไม่ happy เนาะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองภาพรวมนะคะว่าOT ให้ความสำคัญกับกิจกรรมการดำเนินชีวิตอะไรบ้างประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะคะว่า OT เนี่ยอยู่ที่ไหนบ้าง จริงๆ OT อะค่ะสมาคมกิจกรรมบำบัดเนี่ยเราพยายาม ทางสมาคมพยายามที่จะอัปเดตข้อมูลเนาะ แล้วก็เผยแพร่ขึ้นทาง WEBSITE OTAT ไทยเนี่ยค่ะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้เนาะในนี้ทางสมาคมเขาก็จะมีการอัปเดตให้ว่าตอนนี้มีนักกิจกรรมบำบัดที่ปฏิบัติงานอยู่ในหน่วยงานไหนบ้าง อยู่ที่จังหวัดไหนบ้าง เขตไหนบ้างจำนวนกี่คนอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะพยายามอัปเดตให้เป็นแบบ ปัจจุบันให้มากที่สุดเนาะดังนั้นถ้าเวลาแบบทำงานแล้วก็ มีบุคลากรท่านไหนที่แบบอาจจะต้องการเจอนักกิจกรรมบำบัดที่อยู่ใกล้ๆหรือต้องการรู้ว่ามีที่ไหนบ้างเนี่ยค่ะ ใน part นี้ก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลได้นะคะ